โอ้ย ละควรเอ๋ยควรลงบังฟังเสียงดังก้องแล้วทวนนอละนาง มาบัดนี้บัดควรลงนอดทองเอ๋ยเหลียวเห็นน้อง ว่ามันมี นอละนาย ละนาม เหลือบัดนี้หันมาฟังเอาเรื่องลำการเมืองย่านคนดาไขหอซาหัวนกเขาแล้วมาเอาต่อกัน เฉียงอยู่นี่บังอยู่หันเอามาหันให้เต็มเฉียงเสียงถามหายาเมาจะเอามาน้ำบ่ ยาบ่พ่อไผสิสู่ลองเบิ่งดูขั้นบ่เฮาเอายามาหันเพิ่มเติมเข้าให้ทอกัน ต่อจากหันก้าวปีดมาลงหันทั้งตาสันซ่อมหาทานไฟสิมาจำเสียงบำบำลงบัง เอออี อ๋อ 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 มาบัดนี้เสียงบำบำลงบังแข้งหูฟังโพดมันมวนควรออกดังปุ่มทอเราความเว้ากะมวนหลายบ่มีความเฉียดหายเว้ากะง่ายทั้งตาหวานบ่เคยผ่านเคยผิดหลุดชิดหาแต่ไรใด ในหัวใจกะหันหาว สิเอาดาวเอ้ยลงมาอาเนียงบ่ว่าทิศหรือเสียงขั้นแม่นได้เป่าบังบ่หวังซ่อนหอดผู้สาวว่าแต่ค่อยได้เต่าติวใหญ่ๆให้เต็มเชียงคอยฟังเสียงซ้อมควรมันมวนหลายจนลืมสู่เอาสาวคู่มาให้บ่สนใจป่านซาเฮียบ่มีเมียกะบ่หอกคอยฝันพ่อแต่หอซา สิว่าสัวกะสังหาไผสิว่ากะตามเขาแนวมันเมาเฮามักคักหลายแม่นซาติวย้ำหิวมาพาใจห่อเสียงบ่วอปานคนปวงเวียกบ่ห่วงงานบ่สร้างทางข้าวมือบ่ว่าไกล ย้ำหิวหลายจนศพแลเหลียวเห็นแพ้เป็นงูเห่าเมาน้ำซาขาดบังเห็นสร้างว่าแม่นหนู ยังกะหายฟูฟูโอ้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  โอ้ มาบัดนี้ยังกะหายฟูฟูสินอนอยู่กะยังหิวเป็นตะเชียวลงแดงแม่นสิแพงกะย่อมสือปานบังไฟเบิดมือคือกับซาขาดหอชิดหายังกะบ่พอล้อมือแต่สิตายขั้นแม่นไผเลือกได้เอาใจห่างอย่าวางตามคนงามงามกะจนเรื่องเรื่องสิเศร้าบ่มีซ้ำผมจิตนำจังขอลองขั้นไผ่ร้องไงเปล่าเพ่นพ่อปานตายทั้งเป็นมองบ่เห็นโทษซ้ำเป็นน้ำบังไม่ไผ่โกน บ่มีกินกะเที่ยวปนหาลักขโมยของเลยเป็นคนจองห้องครอบว่าซามันพาบุญ อย่าเฝ้าสูญสังหายเห็นมาหลายเป็นตัวอย่างอย่าเสพติดต่างๆข้าเลิกได้ให้เจ้าทิม อย่ามัวยิ้ม ใส่แต่เชียงเดือละนาย ละนาม